โอ้ครับ โอ้ก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี หน่อยเร็วๆเร็ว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 โอ้ก็นอนไปเลยล่ะ ใครจะสบายเท่าโอ้ไม่มีอีกแล้วล่ะ โอ้ก็สบายที่สุด
อ้วน
อ้วนมีแต่ไขมัน ตังจัดการนี่แว่นอย่างเดียวเอ๊ะตังอะ น้องน้องเดี๋ยวทำให้น้องสิน้องน่ะ น้องตังอ่ะเดี๋ยวทำให้น้องอ้วน มันหนีไปแล้ว มันยานนะ
พูดพูดกับมันทำไม
ปูนปูน มันสิลงเองบ่บัดนี้เอา มันสิลงเองได้บ่เอาบัดนี้เอา
หนึ่งรอบ
พอแล้ว นั่งอะไรเยอะแยะ
ขึ้น
ขึ้นเอง ลงเอง
ไหนอาลง
เอาลงแม่ โอ้ก็ไม่ลงเหรอโอ้ก็ต้องไปอีกรอบนึงเหรอ จะให้ลงง่ายแท้ตาตามาแล้ว
ยัง
นี่บักรอ
อาลงเอา
นั่งลง โอ้ลงมา
เดิน
ลงมานี่ จุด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 โอ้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 มันจะหงายท้องเนี่ยนะลูก <laughs> ตูดไปทางโน้น
มันไม่ลง มันจะนอน
โอ้ย เอาไว้นั่นแหละยายบอก
เอาไว้นี่
โอ้โห โอ้ก็ลงเองเป็นละยายล่ะ
จิงโจ้เลย
ทำไมโอ้จะลงไม่ได้ล่ะโอ้ก็เก่งจะตายล่ะ ปะเฮาไปหายายดีกว่าปะ ไม่โอ้จะไปรอรับตาตาล่ะ ถึงเวลาแล้วทำไมตาตายังไม่มาอีก ไปเร็วๆตาตามาแล้ว ไปเร็วๆ มันเคยมีนกหล่นลงมาหรือเปล่าวะ อีอ้วนไปไหนนี่ แวนแวน แวนแวนทำอะไรเหรอลูก แวนนะฮะกินไปมั่วอะไรแว่นเนี่ย แว่นนี้พี่ตังมาต่อไปจะมานั่มกลแว่นเดี๋ยวพี่ตังสินั่มกลแว่นอีกอะ แว่นสิหาหนูให้หนึ่งโต เพื่อเป็นการแลกเขาวกินมื้อนี้ คือว่ามีหนูอะมีแต่แมงวัน เฮ้ย มาแต่ไหนอะคนนี้นี่ แม่ทำอะไรกิน ผัดแตงใส่ไข่เหรอ โห เป็นตาแซ่บแท้ โหมะม่วง มะม่วงสุกหมดแล้วเนี่ย โอ้โห เอาโอ้มาเป่าพัดลมลูก กินน้ำก่อนเร็วมันเหนื่อย โอ้ก็จะนั่งกับพี่แว่นเหรอ มันมันเย็นดีตรงนี้เหรอโอ้ พี่แว่นเย็นหรือเปล่าเหรอโอ้ โอ้ย อ้วน ขาก็สั้นๆ ขาก็สั้นๆ พี่แว่นยังขายาวกว่าโอ้เนี่ย ไปไหนอีก พากันอยู่นิ่งๆหน่อยเว้ย ชีพจรลงขาสับแวน นั่งได้บ่เกินหนึ่งนาทีนั่งนี่ ฮะ โอ้ก็จะมาหานกตรงนี้แล้วมันมีนกอยู่ตรงนี้ โอ้มะม่วงมันมีเยอะอยู่นะเนี่ย จอย บักม่วงไงมันมีอยู่เด้ อืม ตังจะไปไหนลูกตังไม่นำหาอีแวนนะ แวนมันหายไปใช้บ่ฮู้เลย ตังอุตส่าห์จะเล่นน้ำมันมันหนีจากตังเลยล่ะ มันไปใส่วะ เฮ้ทางนี้ก็บ่เห็นทางนั้นก็บ่เห็น ตังแค่หยอกน้อยเดียวนึงนะป๊าป๊ามันก็หนีจากตังไปเลย โน่นน้องอยู่โน่นลูกโน่น ตัง โน่นน้องอยู่ฝั่งโน้น แม่นหากินอะไรไม่รู้ เนี่ย เนี่ยกองทรายหนูเหลืออยู่เท่านี้ เดี๋ยวตาตาสั่งมาให้ใหม่ลูก โอ้ยอาทิตย์นี้ได้แค่นี้ ถางหญ้าได้เท่านี้เองนะครับ กับข้างบ้าน สะอาดแล้ว แว่นไม่เงากับไม่เงาน้ำแว่นไม่มีตังค์นี่โอ้ย โอเค เดี๋ยวไปรอรับตาตากันปะลูกปะ มืดละโอ้ย เหมือนน้ำจะขึ้นขึ้นนั่นน่ะ ปะ พี่ตังนั่งรถเปล่าลูก มาตังไม่อยากนั่งอะตังอยากเล่นแค่ยี่แว่นมากกว่า ไปโล เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ